วอแหวน วอแหวนกดอันไหนวอแหวนอะ เอ้ยเก่ง
หอหีบ
หอหีบ หอหีบอันไหนลูกหอหีบ เฮ้ยเก่ง
นอหนู
นอหนูอันไหน นอหนูลูกนอหนู เฮ้ยเก่ง
บอใบไม้
บอใบไม้ไหนลูกบอใบไม้ เอ้ยเก่ง
พอพาน
พอพานอันไหน พอพาน อันไหนลูก เก่งจังอะลูกอันไหนพอพานไหนคะ ไหนพอพานคะลูกอันนี้ใช่ไหม พอพาน กดค่ะ เก่ง
ยอยักษ์
ยอยักษ์อันไหนลูกยอยักษ์ ไหนยอยักษ์อันไหนคะ สอสาราค่ะ สอสาราอันไหนคะลูก เก่งค่ะ
รอจุฬา
รอจุฬา เก่ง
ทอทหาร
ทอทหารค่ะ อุ้ยเก่งจังเลยค่ะ
ปอปลา
ปอปลาอุ้ยเก่งอะรู้ได้ไงอะลูก
ทอธง
ทอธง ผิดค่ะทอธงอันไหนคะทอธงค่ะ ทอธงอันนี้ค่ะทอธง เก่ง
รอเรือ
รอเรือค่ะ เอ้ย